ดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามี SUZUKI CIAZ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะ
ด้านในเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดาเนาะ คันนี้สวยมาก คันนี้เพิ่งมาใหม่ใหม่มากเลยค่ะ วิ่งน้อยมาก คันนี้วิ่งมาแค่
เจ็ดพัน
เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโล เจ็ดพัน นิดๆเอง สภาพใหม่เหมือนมือหนึ่งเลย คันนี้เหมือนป้ายแดงมาก อ่ะไปดูในส่วนคอนโซลอ่าหน้าจอ
หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ มีแป้นพิมพ์อ่าให้เล่น เราจะพิมพ์อ่าจะฟังเว็บอะไรก็กดกดแป้นพิมพ์พิมพ์ได้เลย Equalizer นะคะ แล้วก็ บันทึกสถานีแบบอัตโนมัตินะ อะไรประมาณนี้นะคะ ตั้งค่าปรับแสงปิดแสงได้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เอ้ย ขออภัยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่า เรามาดูด้านเบาะ เบาะคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ผ้ากำมะหยี่นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ โอเค อันนี้ปุ่มเปิด ปุ่มเปิดฝาหลังอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอน้องจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาก็กว้างขวางนะคะ นี่เหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คันนี้ตรงคอนโซลกลางอของที่นั่งมีที่วางแก้วนะคะ ที่วางแขนที่วางแก้วนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านเก็บของนะคะ อ่า ตรงนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะคันนี้ โอเคไปเลย โอ้ช่องเก็บของกว้างมาก
อุ้ยกว้างมาก
ช่องเก็บของกว้างมากๆเลยนะคะคันนี้ สามารถเก็บอะไรได้หมดเลยนะคะอ่าตรงนี้จะเป็นอะไหล่นะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อรถไปอะไหล่เราจะใส่ให้ทันทีนะคะ จะครบทุกคันนะคะที่สูบยางแม่แรงและยางอะไหล่นะคะถ้าใครสนใจมาดูรถนะคะร้านของเราตั้งอยู่ที่
ตั้งอยู่ที่ถนนรัตนธิเบศร์นะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ๆเดินทาง เอ็ม อาร์ ที มาได้เลย ของเรานั่งสายสีม่วงมาลงสถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่งนะคะ อยู่ติดถนนเลย อยู่ติดกับร้านเลยค่ะอ่าเดี๋ยวดูรอบๆร้านของเรามีรถมากกว่าร้อยคันนะ ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากได้คันไหนแบบไหนรถกระบะรถไว้ใช้งาน
ค่ะ
สอบถามเข้ามาได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเครื่องยนต์
อ่าแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกมานะคะร้านเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ จัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่านี่เป็นด้านเครื่องยนต์ เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ เครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ
เรามีรับประกันให้ด้วยนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมนะ
ค่ะระบุลงระบุลงในสัญญาชัดเจนนะคะ มีใบสคบคุ้มครองให้นะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่
ราคาพิเศษค่ะอยู่ที่ สามเก้าเก้า ก็คือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อ่าไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วแหละค่ะ รถสภาพดีนะคะ เหมือนมือหนึ่งเลยนะ ด้านในไม่มีรอยเลย แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ วิ่งน้อยมาก วิ่ง เจ็ดพัน นะคะ
คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะถ้าลูกค้าท่าน่ใดสนใจทักเข้ามาทางเพจรถบ้านสหยานยนต์ได้เลยค่ะ
ใช
เรามีรถใหม่ๆเข้ามาตลอดเนาะ
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีรถใหม่ๆสวยๆมารีวิวกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ